จบทุกปัญหาเหนียงถาวรนะครับที่เฟทิสคลินิกนะครับเทคนิค
4Dlock ดูดตัดยกเย็บ
หลังจากที่ไออะพยายามเคลียร์เหนียงออกเนี้ยทุกๆวิถีทางไม่ว่าจะเป็นการร้อยไหมหรือว่าจะเป็นการ ไปฉีด meso fat สุดท้ายมันก็กลับมาเหมือนเดิมดูสิคะ
ที่มาตัดก็เพราะว่า ถ้าก้มอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าหันด้านข้างคือเห็นเหนียงชัดเลยอะค่ะ ก็ทั้งดูดไขมันมาแล้วฉีดแฟตมาแล้ว ก็ยังอยู่อะค่ะ
เนื่องจากว่าเฟิร์นมีปัญหาตัวเหนียงคือแบบว่าถ้าถ่ายด้านข้างก็จะเห็นชัดมากแล้วรู้สึกว่าไม่มั่นใจเลยก็เลยแบบว่าควรจะต้องเอาออกแล้วคือฉีดแฟตมาก็ไม่ลง
มีปัญหา ด้าน เหนียงถ่ายรูป แล้วเห็นเหนียงไม่สวย ซึ่งอยากจะให้ ปัญหานี้หมดไป
เมื่อก่อนก็คือมันจะมีกระดูกที่ค้ำเอาไว้ตั้งแต่โหนกตรงกรามณปัจจุบันเนี่ยมันหายไปแล้ว แต่เนื้อมันไม่ได้หายมันก็เลยห้อยลงมาครับผมทีนี้ถ้ามองโครงหน้าเราจริงๆนะครับข้างหน้าเนี่ยปัญหาไม่น่าจะเกิดแต่ถ้ามองจากด้านข้างปัญหาจะเห็นชัดมากครับ
เนื่องจากไม่มั่นใจในรูปหน้าของตัวเองช่วงล่างเพราะว่าแก้มเยอะมากแล้วก็มีเหนียงด้วยแล้วก็ เคยฉีดแฟตมาหลายรอบมันไม่หายนะคะ
เพราะว่าอายุมาก คอตรงนี้มัน เนาะเหนียงมันเยอะมาก ถ่ายรูปก็ไม่สวย